สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยในขณะนี้ค้อนในมือของหวังตงก็ได้พุ่งออกไปทำให้เกิดส่วนโค้งที่สวยงามและแข็งแกร่งในอากาศและพุ่งตรงไปที่หน้าอกของช่างกวนฉานร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหน้าของช่างกวนฉานอย่างทันท่วงทีร่างกายที่แข็งแกร่งขวางทางของค้อนและเกิดเสียงดังปังตั้งกึกก้องเมื่อค้อนกระทบร่างกายร่างนั้นถอยกลับไปสองก้าวเพื่อตั้งตัวเองให้มั่นคงจากการกระแทกของค้อนและพูดอย่างยากลำบากว่าช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆแสงสีดำมาบรรจบกันและค้อนก็ปรากฏอยู่ในมือของวังตงเขาเหยียบมันไว้อย่างสง่างามแม้ว่าร่างกายของเขาจะสั่นเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงพยายามยืนหยัดค้อนเฮาเทียนนี่คือค้อนเฮาเทียนคนที่ขัดขวางการโจมตีจากค้อนเฮาเทียนให้ช่างกวนฉานก่อนหน้านี้ก็คือผู้ตัดสินที่อยู่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนการปรากฏตัวของผู้ตัดสินหมายความว่าการแข่งขันในครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วอาจารย์โจอีพูดอย่างตกตะลึงว่าพวกเขาชนะจริงๆขณะที่หวังตงเดินเซไปทางฮั่วหวีเฮาริมฝีปากของเขาสั่นเทาโจอีรู้สึกพูดไม่ออกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าทีมที่ประกอบไปด้วยปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนสี่คนอัคราจารย์สามวงแหวนหนึ่งคนและมหาวิญญาจารย์สองวงแหวนสองคนจะสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งที่มีราชาวิญญาณห้าวงแหวนถึงสามคนและปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนสี่คนได้ใช่แล้วแม้แต่โรงเรียนเสือไหลเคอร์ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เฮอไซโถก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเขาแพ้รอบนั้นเขาคิดว่ามันจบแล้วเพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามมีราชาวิญญาณระดับห้าสิบแปดที่ยังไม่เข้าสู่เวทีประลองแต่ทว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งแม้ว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์จะทุ่มเทชีวิตเพื่อชัยชนะของพวกเขาด้วยเลือดแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สูญเสียศักดิ์ศรีที่เป็นของโรงเรียนเสือไหลเคอร์พวกเขาชนะการแข่งขันโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะอีกครั้งการแข่งขันทั้งหมดสามารถอธิบายได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริงจากรอบแรกสุยซันสือได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าเขาจะเสแสร้งว่าเจ็บหนักในตอนท้ายแต่เป้ยๆได้ตรวจสอบแล้วว่าสาเหตุของอาการบาดเจ็บนั้นเป็นเรื่องจริงในรอบที่สองเฮอไซโถได้ใช้พลังวิญญาณทั้งหมดอีกทั้งเซียวเซียวยังได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้แต่วิญญาณยุทธของนางก็ถูกคู่ต่อสู้บดขยี้ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่านางนั้นเกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธคู่นี่คงจะเป็นเรื่องร้ายแรงมากที่จะทำให้นางถอนตัวออกจากการแข่งขันได้ในรอบที่สามเองก็ไม่ได้จบลงดีไปกว่าสองรอบแรกเป้ยเป้ยหมดสติหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสและฮั่วหวีเฮาก็ล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรงหวังตงคว้าชัยชนะได้อย่างน่าตกใจซึ่งพลังวิญญาณก็ได้หมดลงแล้วเช่นกันในสามรอบของการแข่งขันนี้อาจกล่าวได้ว่าเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเค่อทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถอีกทั้งยังใช้กลอุบายทุกอย่างที่เป็นไปได้ที่พวกเขามีออกมาพวกเขาชนะด้วยความมานะอุตสาหะและความตั้งใจแม้ว่าจะเป็นทีมที่อ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้มากแต่ก็ได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดชัยชนะครั้งนี้ได้มาอย่างยากลำบากแต่สำหรับทีมโรงเรียนเสือไหลเคอร์และเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์นั้นเป็นความรุ่งโรจน์อย่างไม่ต้องสงสัยความรุ่งโรจน์ที่ไม่มีใครเทียบได้น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของอาจารย์โจอีอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะที่เขาพยายามคิดว่าหวังตงเรียกวิญญาณยุทธที่สองของเขาออกมาได้อย่างไรรวมทั้งพลังอะไรที่ว่าหวีเฮาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้ความคิดเดียวที่อยู่ในหัวของเขาในตอนนี้คือชัยชนะพวกเขาได้รับชัยชนะครั้งสุดท้ายเสือไหลเคอร์ชนะเป็นเวลาอย่างน้อยหลายพันปีที่ชัยชนะของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ในการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงไม่ได้ยากเช่นนี้แม้ว่าการแข่งขันนี้จะยากมากแต่ทว่าในใจของอาจารย์โจอีนั้นมันก็มีความหมายมากกว่าชัยชนะที่ง่ายดายกว่าสมาชิกทีมหลักของโรงเรียนเสือไหลเคอร์เสียอีกสิ่งที่เขาเห็นคือดาวดวงใหม่เจ็ดดวงค่อยๆลอยสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้เจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์นี้จะกลายเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้อย่างแท้จริงจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิซิงหลัวซึ่งมองดูอยู่ในตอนนี้เขาก็กล่าวกับตัวเองว่า พลังแบบใดกันที่ทำให้เจ้ากล้าหาญและแน่วแน่เช่นนี้โรงเรียนเสือไหลเคอร์เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในแผ่นดินอย่างแท้จริงแม้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะเติบโตอย่างรวดเร็วแต่อย่างน้อยในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้าพวกเขาคงไม่สามารถเปรียบเทียบกับโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้จิตวิญญาณของเสือไหลเคอร์ช่างน่านับถือจริงๆในขณะที่เขากล่าวอยู่นั้นเขาก็มองไปยังตารางการแข่งขันอีกครั้งแล้วหันหลังกลับด้วยความตื่นเต้นจากการประลองครั้งนี้การประลองที่เหลืออาจไม่สามารถกระตุ้นความสนใจของเขาได้อีกต่อไปอยู่ในพื้นที่รับรองมาอยู่ลงได้ลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัวและพึมพำกับตัวเองว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์แห่งนี้แม้ว่าจะชนะหรือพ่ายแพ้ในครั้งสุดท้ายพวกเขาก็ควรค่าแก่การนับถือใช่แล้วไม่ใช่แค่เขาที่ยืนขึ้นสมาชิกของโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทรารวมทั้งสมาชิกของทีมอื่นๆทุกคนก็ได้ลุกขึ้นยืนเช่นกันหวังตงเดินอย่างยากลำบากและความอ่อนแรงทำให้เขาค่อยๆควบคุมตัวเองไม่ได้การโจมตีครั้งสุดท้ายทำให้เขาใช้พลังใกล้เกินขีดจำกัดเขาถือขวดนมระดับสี่ที่ว่าหวีเฮามอบให้ก่อนหน้านี้ในขณะนั้นแม้ว่าเขาจะอ่อนแรงแต่จิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยความโล่งใจในที่สุดปัญหาที่ทำให้เขาหนักใจก็ได้รับการแก้ไขนั่นเป็นเพราะว่าเขาได้ดูดซับพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ในขวดนมระดับสี่จึงทำให้เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้และเอาชนะช่างกวนฉานได้ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่มีแม้แต่พลังวิญญาณที่จะปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาได้ในที่สุดเขาก็มาถึงเป้ยเป้ยเขาย่อตัวลงและดึงแขนเป้ยเป้ยมาวางไว้บนไหล่ของเขาน้ำหนักของฮั่วหวีเฮาและเป้ยเป้ยนั้นหนักมากสำหรับเขาแต่ว่าหวังตงยังคงกัดฟันและพูดว่าลุกขึ้นสิเสียงของเขาแหบเล็กน้อยและดูเหมือนจะไม่ใช่เสียงปกติอีกทั้งหลังของเขาที่ก้มต่ำซึ่งพยุงทั้งสองคนก็ค่อยๆลุกขึ้นทีละน้อยผู้ตัดสินจ้องไปที่เขาอย่างว่างเปล่าและลืมแม้กระทั่งจะช่วยช่างกวนสารซึ่งล้มอยู่กับพื้นด้านหลังของเขาอีกทั้งยังลืมประกาศชัยชนะของโรงเรียนเสือไหลเคอร์แม้ว่าสามคนของวังตงจะมีสภาพไม่ดีนักแต่ในสายตาของผู้ตัดสินระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนพวกเขาทั้งหมดอยู่ในสภาพที่ดีมากในที่สุดหลังของวังตงก็เหยียดตรงอย่างสมบูรณ์เขามองไปยังผู้ชมที่อยู่ไกลออกไปด้วยความภาคภูมิใจวังตงพูดขึ้นว่าเราชนะเราชนะโรงเรียนเสือไหลเคอร์ชนะแล้วเสียงของวังตงไม่ได้ดังมากนักแต่ว่าอารมณ์ของผู้ชมก็ถูกจุดประกายขึ้นทันทีหลังจากได้ยินคำพูดของผู้ตัดสินว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์ชนะเสียงเชียร์ดังกึกก้องราวกับคลื่นที่โหมซัดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในจัตุรัสเมืองซิงหลัวพวกเขาทั้งหมดตะโกนว่าซือไหลเคอร์ซือไหลเคอร์เจ็ดประหลาดซือไหลเคอร์เจ็ดประหลาดซือไหลเคอร์ถูกต้องแล้วแม้แต่ผู้ชมที่ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับวิญญาจารย์ก็ได้เห็นจุดแข็งของโรงเรียนเสือไหลเคอร์และความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาในการแข่งขันครั้งนี้และเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้โรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้รับความนับถือจากพวกเขามากมายและในตอนนี้อาจารย์โจอีรีบขึ้นไปที่เวทีประลองทันทีหลังจากผู้ตัดสินประกาศชัยชนะของเสือไหลเคอร์เขาเข้าไปประคองหวังตงเป้ยเป้ยและฮั่วหวีเฮาจากด้านหลังอาจารย์โจอีพูดขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาว่าเด็กๆพวกเจ้าทุกคนเป็นเด็กดีจริงๆในฐานะอาจารย์การมีลูกศิษย์เช่นนี้จะไม่ทำให้เขาภาคภูมิใจได้อย่างไรหวังตงผ่อนคลายลงหลังจากได้ยินเสียงของอาจารย์โจอีและค่อยๆล้มลงอย่างช้าๆเมื่อถึงจุดนี้การแข่งขันก็ได้สิ้นสุดลงแล้วซึ่งเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์ห้าคนได้หมดสติลงเพราะการแข่งขันครั้งนี้เฮอไซโทในตอนนี้ซึ่งฟื้นตัวได้เล็กน้อยก็รีบขึ้นไปบนเวทีประลองและช่วยอาจารย์โจอีประคองเพื่อนร่วมทีมของเขานักเรียนที่โดดเด่นที่สุดจากสาขาอาวุธวิญญาณของโรงเรียนเสือไหลเคอร์อย่างเฮอไซโทเป็นคนที่ภายนอกดูเรียบง่ายและตรงไปตรงมาแต่ทว่าจริงๆแล้วเขากลับซ่อนความเกลียดชังไว้ในใจในตอนนี้เขาไม่สามารถกั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป โจอีส่งคนทั้งสามที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาให้เหอใส่โถชั่วคราวจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนเขาไม่สามารถระงับอารมณ์ในหัวใจของเขาได้อีกต่อไปเขาต้องเป็นสักขีพยานให้กับเด็กๆที่น่ารักและน่านับถือเหล่านี้เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยก้าวใหญ่และพูดสองสามคำกับผู้ตัดสินซึ่งพยักหน้ากลับมาที่เขาและส่งไมค์วิญญาณให้เขาอาจารย์โจอีหายใจเข้าลึกๆและพูดเสียงดังผ่านอาวุธวิญญาณขยายเสียงว่าทุกคนได้โปรดเบาเสียงลงข้าชื่อโจอีเป็นอาจารย์ผู้ดูแลทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ข้ามีสองสามคำจะพูดบรรยากาศในจัตุรัสเมืองซิงหลัวในตอนนี้เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ทว่ากลับเงียบลงในทันทีเมื่อได้ยินการประกาศของอาจารย์โจอีสายตาของผู้ชมทั้งหมดถูกดึงไปยังอาจารย์โจอีที่เต็มไปด้วยน้ำตาอาจารย์โจกล่าวต่อว่าสหายอาจารย์และนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมทุกคนคงได้เห็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วเพื่อปกป้องความรุ่งโรจน์ของสื่อไหลเคอร์ของเราเด็กๆจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ต่อสู้ในศึกนองเลือดอันยาวนานจนได้รับชัยชนะในครั้งสุดท้ายข้ารู้ว่าพวกเจ้าหลายคนคงกำลังสงสัยว่าเหตุใดโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถึงได้อ่อนแอเช่นนี้เหตุใดจึงเป็นเรื่องยากสำหรับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่จะเอาชนะเด็กเหล่านี้ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ในที่สุดนี่เป็นการแข่งขันที่ไม่น่าจะชนะได้แต่พวกเขาได้พึ่งพาพลังใจของตัวเองที่จะยืนหยัดภายใต้สิ่งเหล่านี้เหตุใดสถานการณ์เช่นนี้ถึงเกิดขึ้นได้เดิมทีนี่เป็นเรื่องราวที่รู้กันเพียงไม่กี่คนในโรงเรียนและข้าไม่ควรพูดมันออกไปแต่ข้าทนไม่ไหวแล้วข้าต้องเป็นสักขีพยานให้กับเด็กๆที่น่านับถือน่ายกย่องและน่ารักเหล่านี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราเป็นที่รู้จักของทุกคนในฐานะโรงเรียนอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินและเราได้เตรียมการมาเพียงพอแล้วสำหรับการแข่งขันในปีนี้เหมือนกับคนอื่นๆอย่างไรก็ตามสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมที่ทุกคนได้เห็นนั้นแท้จริงแล้วพวกเขานั้นไม่ใช่ทีมหลักเลยพวกเขาเป็นแค่สมาชิกทีมสำรองมาที่นี่เพื่อรับประสบการณ์เท่านั้นเหตุผลที่พวกเขาเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันปีนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราตัดสินใจที่จะมอบประสบการณ์มากมายให้กับพวกเขาแต่เป็นเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นสองสามคำอาจารย์โจเหล่านี้เมื่อมาถึงจุดนี้ทีมตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆผู้ชมและแม้แต่องค์จักรพรรดิซึ่งเดิมทีวางแผนที่จะออกจากกำแพงเมืองต่างก็รู้สึกสงสัยอยู่ในใจอาจารย์โจกล่าวต่อว่าก่อนที่เราจะมาถึงเมืองชิงหลัวเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนี้ทีมหลักและทีมสำรองของโรงเรียนของเราได้รับมอบหมายให้ทำอย่างอื่นนั่นคือเราต้องกำจัดกลุ่มโจรที่นำโดยวิญญาจารย์ปีศาจในเทือกเขามิงโตพวกมันเป็นกลุ่มโจรที่ฆ่าปล้นและกระทำความชั่วร้ายทุกอย่างเท่าที่จะจินตนาการได้เพื่อความปลอดภัยของพ่อค้าและคนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในเทือกเขามิงโตโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราได้ตัดสินใจแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองในที่สุดพวกเราก็พบพวกโจรและหัวหน้าของพวกมันในถ้ำเรามีความได้เปรียบของพวกมันในแง่ของความแข็งแกร่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามวิญญาจารย์ปีศาจนั้นใช้ทักษะที่ชั่วร้ายเพื่อจุดชนวนของกลุ่มโจรในการโจมตีด้วยการระเบิดซากศพการระเบิดครั้งนั้นทำให้สมาชิกทีมหลักของเราได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีหนึ่งคนเสียชีวิตลงส่วนว่าอีกหกคนได้รับบาดเจ็บในระดับที่แตกต่างกันซึ่งเราได้ส่งบางส่วนกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เพื่อทำการรักษาโรงเรียนไม่มีเวลามากพอที่จะส่งคนมาเพิ่มดังนั้นเราจึงมาที่นี่พร้อมกับทีมที่เหลืออยู่สมาชิกทีมหลักของเราบางส่วนที่มีอาการบาดเจ็บที่เบากว่ายังคงพักฟื้นอยู่ในโรงแรมและสิ่งที่เราสามารถทำได้ในการนำสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันมีเพียงสมาชิกทีมสำรองคือพวกเขาเหล่านี้ในความเป็นจริงแล้วแม้แต่นัดแรกที่เราเข้าร่วมการแข่งขันมันก็ยังยากสำหรับเราทีมนี้ทำได้เพียงค่อยๆมาถึงขั้นนี้ด้วยการทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็งเท่านั้นเพื่อความรุ่งโรจน์ของสื่อไหลเคอร์พวกเขาได้ทุ่มสุดกำลังแล้วและในฐานะอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ข้าภูมิใจในตัวพวกเขาพวกเขาจะเป็นนักเรียนที่เปล่งประกายที่สุดของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เสมอเหตุผลที่ข้าบอกเรื่องนี้กับทุกคนในวันนี้ก็เพราะว่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ให้ความหวังกับสื่อไหลเคอร์อย่าวิพากษ์วิจารณ์เด็กเหล่านี้รุนแรงมากนักในเจ็ดคนมีสามคนที่มีอายุเพียงสิบสองปีเท่านั้นซึ่งอีกสี่คนยังไม่ถึงสิบห้าปีด้วยซ้ำแล้วเราจะขออะไรจากพวกเขาได้อีกแม้ว่าเราจะแพ้การแข่งขันนี้แต่ในใจของข้าพวกเขาชนะนี่คือทั้งหมดที่ข้าจะพูดขอบคุณทุกคนหลังจากพูดคำเหล่านี้จบอาจารย์โจอีก็มอบอาวุธวิญญาณขยายเสียงให้กับผู้ตัดสินและโค้งคำนับให้ผู้ชมอย่างสุดซึ้งจากนั้นเขาก็กลับมาที่ด้านข้างของเฮอไซโถและนำคนที่หมดสติสามคนลงจากเวทีประลองผู้ชมเงียบไปชั่วขณะไร้ซึ่งเสียงเสียแต่ว่าสิ่งที่เข้ามาแทนที่คือเสียงปรบมือที่คับคั่งมันเริ่มต้นอย่างแผ่วเบาและเริ่มกระจายไปทั่วทั้งสนามแม้แต่ฝ่ายตรงข้ามของสื่อไหลเคอร์จักรพรรดิและขุนนางที่อยู่เหนือกำแพงเมืองต่างก็ปรบมือให้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปริศนาเบื้องหลังของทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับการเปิดเผยในที่สุดและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงโดยเฉพาะคำพูดสุดท้ายของโจอีนั่นคือแท้จริงแล้วมีเด็กสามคนที่มีอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นในฐานะคู่ต่อสู้ของพวกเขาโรงเรียนเจิ้งเทียนรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถเงยหน้าได้เลยพวกเขาพ่ายแพ้พวกเขาไม่เพียงแค่พ่ายแพ้ให้กับทีมสำรองของโรงเรียนเสือไหลเคอร์เท่านั้นแต่ว่าพวกเขายังแพ้คู่ต่อสู้ที่อายุน้อยเช่นนี้แน่นอนว่ามีข้อยกเว้นสองประการสำหรับเรื่องนี้นั่นคือเย่อู่ชิงและเยี่ยนเอ๋อยังคงติดอยู่ในผนึกน้ำแข็งของฮั่วหวีเฮาและไม่ว่าวิญญาจารย์ด้านการแพทย์ที่ส่งมาจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะพยายามมากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถละลายน้ำแข็งที่ปกคลุมสองคนได้ภายใต้การดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์และวิญญาจารย์จำนวนมากจากจักรวรรดิซิงหลัวโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้ออกจากสนามอีกครั้งหลังจากจบการแข่งขันการจากไปของพวกเขาเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สะเทือนใจและน่าเศร้าผู้ชมยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะสามารถเข้าร่วมนัดต่อไปได้หรือไม่ผู้ชมไม่ต้องการให้ทัวร์นาเมนต์นี้เสียตำแหน่งของสื่อไหลเคอร์ไปเพราะนี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนที่เป็นอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นโรงเรียนที่สามารถทำให้นักเรียนคลั่งไคล้เพื่อที่จะปกป้องมันไว้ถ้าหากไม่มีพวกเขาการแข่งขันครั้งนี้ก็คงจะต้องขาดสีสันไปอย่างแน่นอนในตอนนี้เซี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินสบตากันแล้วยิ้มอย่างขมขื่นพูดว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ซึ่งเป็นสถาบันอะไรอย่างนี้เจ้าได้ยินไหมเด็กน้อยเหล่านั้นอายุเพียงสิบสองปีเท่านั้นอีกทั้งพวกเขายังอ่อนกว่าเราสองปีพวกเขาจะเป็นคู่แข่งของเราในอีกห้าปีข้างหน้าเมิ่งหงเฉินยังคงมั่นใจเล็กน้อยและพูดว่าแล้วยังไงล่ะพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราอย่างแน่นอนเซี่ยวหงเฉินหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดว่า <laughs> แต่ข้ารู้สึกกลัวไม่ใช่เพราะความกล้าหาญหรือว่าวิญญาณยุทธคู่ของพวกเขาแต่เป็นเพราะจิตวิญญาณอันแน่วแน่และน่าสะพรึงกลัวของพวกเขาต่างหากซึ่งมีเพียงเสือไหลเคอร์เท่านั้นที่มีมันและเราเองก็ขาดสิ่งเหล่านี้เมื่อหงเฉินเคี้ยวคำพูดของนางหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งนางก็พูดเสียงเบาว่าพี่รู้หรือไม่ว่าทำไมพวกเขานั้นถึงดื้อดึงมากเช่นนี้มันคุ้มค่าจริงเหรอนี่เป็นเพียงการแข่งขันเท่านั้นพวกเขาไม่กลัวหรือว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งอาจทำให้ความสามารถลดถอยและถึงขั้นพิการได้จู่ๆมายูหลงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆพวกเขาและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ใช่สมาชิกของสื่อไหลเคอร์เมื่อวานเราได้รับข่าวจากโรงเรียนว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นส่งจดหมายเชิญถึงเราพวกเขาเชิญนักเรียนจากโรงเรียนของเราไปแลกเปลี่ยนด้วยความจริงใจและโรงเรียนได้เลือกพวกเจ้าสองคนให้เป็นผู้นำทีมเราหวังว่าเจ้าสองคนจะสามารถเรียนรู้และค้นหาสิ่งที่พวกเจ้าต้องการจริงๆในโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้ดวงตาของเซี่ยวหงเฉินแสดงความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเขาพยักหน้าหลังจากมึนงงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ได้เมื่อฮั่วหวีเฮารู้สึกตัวเขารู้สึกได้เพียงความเจ็บปวดอันรุนแรงที่เคลื่อนผ่านร่างกายของเขาเท่านั้นความเจ็บปวดดูเหมือนจะมาจากไขกระดูกเส้นลมปราณอวัยวะภายในและแม้แต่สมองของเขาทุกส่วนของร่างกายก็สั่นไหวด้วยความเจ็บปวดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เขาคร่ำครวญอย่างควบคุมไม่ได้โชคดีที่จิตใจของเขาแจ่มใสเขาอาศัยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเขาค่อยๆระงับความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านี้และปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกเหล่านี้ได้ในที่สุดเขาไม่รีบร้อนมองออกไปข้างนอกขณะที่เขาหลับตาเตียงนอนที่นุ่มและสบายบ่งบอกว่าเขากลับมาถึงโรงแรมแล้วสิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นคือสภาพร่างกายของเขาเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกส่วนของร่างกายได้อย่างเฉียบคมด้วยพลังจิตอันทรงพลังของเขาโดยไม่ต้องใช้ทักษะใดๆเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าหวีเฮาก็ตระหนักว่าร่างกายของเขาไม่มีสิ่งใดผิดปกติแม้แต่พลังวิญญาณของเขาก็ฟื้นคืนได้ประมาณยี่สิบส่วนของความแข็งแกร่งเต็มร้อยเขาก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเขาทำไมถึงเจ็บปวดมากขนาดนี้โดยเฉพาะความเจ็บปวดที่ลำตัวและเส้นลมปราณของเขาเขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเวลาที่เขาได้หลอมรวมกับกระดูกวิญญาณและแกนแท้ดวงจิตของจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันซึ่งเขาไม่ได้รู้สึกเพียงแค่ความเจ็บปวดเท่านั้นแต่เขายังต้องทนกับอาการคันที่รุนแรงนั่นเป็นความรู้สึกที่ยากจะทนได้อย่างแท้จริงกระดูกวิญญาณจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันอย่างนั้นหรือว่าหวีเฮาตระหนักได้ทันทีใช่มันต้องเป็นเพราะจักรพรรดิเหมันได้ถ่ายทอดพลังของกระดูกของนางอีกทั้งตัวเขาเองยังใช้พลังของกระดูกวิญญาณสี่แสนปีสองครั้งติดต่อกันในระยะเวลาอันสั้นไม่น่าแปลกใจที่ร่างกายของเขาจะต่อต้านนับว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เส้นลมปราณและกระดูกของเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนักด้วยความคิดดังกล่าวว่าหวีเฮาจึงมุ่งความสนใจไปที่การกระตุ้นพลังวิญญาณในร่างกายของเขาทันทีตามทักษะวิชาเสวียนเทียนทักษะนี้มีคุณสมบัติในการรักษาฟื้นฟูในตัวมันเองและด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแน่นอนว่าหลังจากที่พลังวิญญาณไหลเวียนไปทั่วร่างกายเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเย็นไหลผ่านร่างกายของเขาและความเจ็บปวดก็ลดลงอย่างมากในทันทีเมื่อความเจ็บปวดลดลงจิตใจของเขาก็แจ่มชัดมากขึ้นคำถามแรกที่เขานึกถึงคือเราชนะไหมไม่มีทางที่เขาจะให้คำตอบตัวเองได้ทั้งหมดที่เขาจำได้คือดูเหมือนว่าเขาจะขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิเมงปงโยกเหมันและเมื่อจักรพรรดิเหมันเคลื่อนไหวเขาก็หมดสติลงส่วนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรแล้วเขาลงแรงไปมากสำหรับการแข่งขันนัดนี้เขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ได้อย่างไรก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นเขาพึมพำภายใต้ลมหายใจว่าเราชนะไหมเสียงอันอ่อนโยนก็ดังข้างหูของว่าหวีเฮาว่าเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ